โรดด้วยหรือเปล่าครับเนี่ยครับออกสตาร์ทในเซตที่ 2นะครับ
ใช่ครับใช้ลิเบโร่2ตัว2ก่อนนะครับสำหรับทีมไทยครับแล้วก็สุทัตตาเชื้อวลิมครับลงมายืนหัวเสาครับ
ครับ น่าจะเปลี่ย
น่าจะเอาที่หายไปน่าจะเป็นพิมพิชยาหรือเปล่าครับ
น อาจจะเปลี่ยนแดนหน้าหลอกเขาหน่อยหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวดูอีกทีครับ ก็เอาจริงๆเนี่ยครับชัชชุออนยังอยู่ครับ เอาจริงๆแล้วเซตแรกเนี่ยพิมพิชยาค่อนข้างบทบาทน้อยสำหรับทีมไทยนะครับ
ครับ
นี่ครับดูกว้างๆเนี่ยน้องบีไม่อยู่ น้องบีไม่อยู่แล้วครับ
น่าจะออกไปพักก่อนครับแล้วจริงๆช่วงเซตแรกก็เงียบไปหน่อยด้วยนะครับ
บอลกลางก็เหมือนจะมีทัดดาวหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนมาให้วอร์มบ้างครับ
ยังเป็น
เหมือนนี้เป็นจังหวะจบหรือเปล่าครับจังหวะจบเซตแรกครับ
นี่เป็นจังหวะจบเซตแรกครับ แหมภาพช้ามาผิดเวลาหรือเปล่า
น่าจะเป็นทัดดาวนะครับทัดดาวลงมาแล้วครับหมายเลข4ทัดดาวนึกแจ้งนะครับ
ครับ ก็เอาหัตถยาไปพักครับบล็อกซะเยอะแล้วครับ เดี๋ยวดูครับว่ามีไขว้ออม
โอ้โหเกี่ยวลงได้ครับลูกนี้ไม่ต้องเน้นแรงครับเน้นให้ลงครับ
ครับ ตัวเซตอีกคนนึงสิริมามานักกิจครับ อ๋อหัตถยายังอยู่ครับก็ไขว้กับทัดดาวครับ
นี่ทัดดาวมาแล้วครับ
แสดงว่า
เอาใครออกครับเนี่ย
บอลกลาง ทิชากรบุญเลิศด้วยครับ
น่าจะออกไปก่อนนะครับ
ทิชากรบุญเลิศออกไปครับ คนตีเกมเซตแรกด้วยครับแล้วเนี่ยคนนี้ยังอยู่ครับ คนนี้สำคัญครับอัชราพรคงยศหมู่ไมลีนก็มาอยู่ครับ
โอ้โหลูกนี้ตียัดแล้วทัชเรานะครับ
เนี่ยครับที่บอกว่าน่ากลัวกับจ้าจ้าก็คือเนี่ยครับไมลีนเนี่ยครับ
ดูครับเข้าซ้ายนะครับแล้วบิดไล่เส้นเนี่ยเหมือนจะไปฉลับทัดดาวนะครับ
แหมทัดดาวที่พยายามจะบอกผู้ตัดสินไม่โดนเนี่ยแต่จริงก็โดนเข่าตัวเองครับ
แต่ผู้กำกับเส้นแกยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แกตัวยากหน่อยครับ
อาศัยตัวบังแต่ไม่ทันแล้วทัดดาว
ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เจ็บ ด้วยอาการรุนแรงพอสมควรนะครับก็พักไปนานพอสมควรครับกว่าจะกลับมาเล่นได้ครับทัดดาว ฟิลิปปินส์ challenge ครับ หรือผู้ตัดสินกับคำตัดสินเป็นฝั่งไทยได้คะแนนหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้ แต่เราดูภาพช้าเนี่ยเหมือนโดนตัวทัดดาวครับ
น่าจะมีสะกิดนะครับ
เนี่ยครับเขาก็ยืนยันว่าโดนประมาณ ถ้าเรามองในมุมเนี่ยครับโดนแถวเข่าของทัดดาวครับ
คือถ้าคิดได้มุมหนึ่งก็คือลูกมันอาจจะออกไปก่อนแล้วมาโดนทัดดาวนะครับ
เป็นไปได้ครับเราเห็นมุมกว้างมุมเดียวครับเราไม่เห็นมุมตรงของสนามครับ นี่ครับชมพู่ครับ
ทำหน้าว่าออกครับ
ออกครับเนี่ยครับออกครับ
ก็เป็นสีสันของวอลเลย์บอลนั่นแหละครับ
เอาครับนี่ challenge ผล challenge ออกมาครับ โอ้ต้องไปดูครับ ต้องไปดูเอง นี่เขาไม่ค่อยได้เห็นมา พอสมควรแล้วครับสำหรับวอลเลย์บอลในสมัยใหม่ที่ผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือ R1 R2 นี่ต้องไปดูเองครับ
ครับ
นี่ครับ ทาง โค้ชฟิลิปปินส์ก็ไม่ค่อยพอใจครับ กับการตรวจสอบของทางระบบ challenge ของ ผู้ตัดสินเท่าไหร่ครับ
ครับ
ทำให้ทีมเสียจังหวะ นี่ครับอ๋อเป็น in out ครับ
ถ้า in out นี่ก็
โอ้ถ้า in out เรียบร้อยครับไทยได้อยู่แล้วครับ
ออกแน่นอนครับ เพราะบิดออกนะครับ
แม่เราก็นึกว่าเป็น touch block ครับ in out ไม่มีปัญหาครับ
ก็ คิดเหมือนกันนะครับนึกว่าจะถ้าเกิดเอาไปเอาจับทัชเนี่ยไม่แน่ครับ
ครับ เนี่ยครับไมลินก็ เนี่ยไมลินเนี่ยไมลินบอกว่าเป็น touch ครับ
มันต้องอยู่ที่คนเรียกนะครับเรียก challenge เนี่ยต้องเป็นคนแจ้งครับ
ใช่ครับไมลินบอกว่า ต้อง challenge touch ครับ เนี่ยครับไมลินเนี่ย challenge ว่าเป็น touch ครับ เดี๋ยวดูครับดูว่ายังไงคือจะ challenge แบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเท่ากับเสียไป1สิทธิ์ครับ
ครับ
เสีย1สิทธิ์ก่อนแล้วมา challenge ใหม่ครั้งที่2ครับ
ก็เสียสิทธิ์หนึ่งเลยแล้วนะครับสิทธิ์2ในครั้งเดียวถ้า
เนี่ยครับ
challenge ถูกนะครับถ้าไม่มีก็หมดเลยนะครับ
แต่ต้องดูตั้งแต่แรกครับว่าทางฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
challenge ว่าอะไรแล้ว ทางทีม challenge เนี่ยไป challenge ผิดเองหรือว่าเขาเรียก challenge ผิดเองครับ
ครับ
เท่าที่คุยกับพรพันธ์นี่ผู้ตัดสินที่หนึ่งน่าจะยืนยันว่าเขา challenge เป็น touch ครับ เราขอ challenge คืนครับ เหมือนพรพันธ์จะขอ challenge คืนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับ ช่วงนี้เสียจังหวะไปนานพอสมควรครับ
ใช้เวลาพอสมควรเลยครับสำหรับแต้มนี้นะครับ
เอาครับก็ยอมรับคะแนนนี้ไปครับ ไมลินประท้วงสำเร็จครับ
คือมันแต่ละแต้มสำคัญนะครับแล้วยิ่งเขาตามอยู่1เซตเนี่ยเขาต้องเน้นทุกแต้มนะครับสำหรับฟิลิปปินส์นะครับ
ไมลินแพทเซิร์ฟ ฟิลิปปินส์นำไทยครับในเซตที่2 2-1สายของไมลินครับ โดนไม่ดีครับเนี่ยเห็นท่าโดนรู้เลยครับไมลินก็รู้ตัวครับ
แกโยนแล้วบอลมันลึกเข้าในคอร์ตเนี่ยแกต้องเอี้ยวไปตีนะครับแล้วมุมกดมันน้อยครับดูครับเนี่ยครับ
ครับ คือโยน เรียกว่าโยนไปด้านหน้ามากเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเท่าทุนครับที่ challenge มาครับ
เหมือนไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ครับ อัชราพรคมยศนี่เสิร์ฟแบบนี้ครับ ไม่ต้องกระโดดแล้วนี่ครับ3 เมตรเก็บได้ทีมชายโอ้พรพันธ์ต้องเล่นบอลแรกแต่ไม่น่ามีปัญหาติดบล็อก ต้องฟรีบอลครับต้องฟรีบอล โอ้ยอัชราพรมาไม่ทันครับ ไมลินตี3 เมตรโอ้ยไมลินครับ2 จังหวะซ้อนๆที่ไมลินตีเรียกว่าใต้บอลนะครับ แต่ถ้าเราดูว่าไมลีนเองถ้าทำงานหนักอย่างเงี้ยครับเขาโอกาสที่เขาจะหมดก่อนคนอื่นสูงอะ
แล้วเขาเป็นตัวที่ไม่ได้มีแรงเยอะอยู่แล้วด้วยนะครับเป็นคนที่เทคนิคดีแต่ว่าเรื่องความฟิตอาจจะน้อยกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ
ใช่ครับ บอลแรกไม่เข้าอีกแล้วครับฟิลิปปินส์ อย่างเงี้ยจ่าจ้าไม่ได้ทำงานอยู่แล้วครับแบบนี้ แล้วดูบอลแรกของไทยมาไหลหลังครับ หัตถยาบำรุงสุขครับ
โอ้โห นี่ครับพรพันธ์อย่างที่เรียนครับเป็นเซตเตอร์ที่เราคาดเดาได้ยากเหมือนกันนะครับลูกนี้ไหลหลังยาวๆมาหัตถยาเนี่ยตีย้อนกลับไปเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนของหัตถยาครับจังหวะเคลื่อนที่จังหวะการเทคตัวขึ้นเหวี่ยงตัวนี้ โอ้ดีกว่าตอนที่ก่อนที่เดินทางไปเล่นที่ญี่ปุ่นเลยครับ
ครับ อาจจะเพราะสถานการณ์บาดเจ็บครบ 100% แล้วด้วยนะครับ
เขาเล่นบอลสองครับแม่
โอ้โหบอลสองสวยครับ โอ้หลอกสนิทเหมือนกันนะครับลูกนี้หน้าบล็อกเราไม่ทันได้เล่นเลยครับ
แองจิล่าครับ เราไปพะวงคนเนี้ยครับ จ่าจ้าครับจ่าจ้าทำท่าจะขึ้นแล้วเขามา
โอ้โหเราเช็ดซ้ายเบาๆของเนกริโต้นี่
สุทัศตาโดนครับเนี่ยครับสุทัศตาเชื้อวลิมครับ
โอ้โห
จ่าจ้าหรือเปล่าครับที่ลงไปเสิร์ฟ โอ้โหแล้วตี3 เมตรครับอาจารย์พอจะช่วยโมกศรีครับ
โอ้โหอัดลูกนี้ฝังเลยครับ ดูจังหวะ
ดูครับดูบุ๋มบิ่มขึ้น เต็มวงนี่จ่าจ้าบล็อกนะครับ
ไม่ทันเลยครับ
เลือกที่จะบิดออกทางขวาของตัวเองนะครับสุทัศตาเชื้อวลิม โอ้เสิร์ฟเอสไหม แบบนี้ออกครับ
ไม่ได้ครับ
ไมลีนเช็คอยู่แล้วครับ
คนยืนติดเส้นนะครับ
นี่ครับ ไมลินเรียกให้ปล่อยเลยครับ โอ้หน้าบล็อกใหญ่มาอีกแล้วครับเดล ถ้าเดลมาในลักษณะนี้ครับต้องลงครับจ้าจ้า
แก่เลย ขึ้นมาได้ทีละคนแล้วก็เรียบร้อยครับเสิร์ฟสั้นไปเองครับ
นี่ ดูรูปแบบการเล่นของจ้าจ้าเปลี่ยนไปครับจากเซตแรกครับ ไม่ดุดันเหมือนช่วงแรก
ดูไปลดความหนักของตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
คืออย่างช็อตเสิร์ฟเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนจะ2 จิต 2 ใจแล้วจะ float เสิร์ฟเดี๋ยวจะเพราะว่าช้ำดีนะครับแล้วก็กักครับ
ใช่ครับ อาจารย์หัตถยา แล้วเดี๋ยว หัวเสาตีติดบล็อกครับ น่าจะเป็นทัดดาวนี่ก็เป็นจอมบล็อกคนหนึ่งครับทัดดาวครับ เดี๋ยวดูครับโดนทัดดาวหรือรอพรพันธ์ครับ โอ้พรพันธ์ครับ
โอ้พรพันธ์ครับ
เจสสิก้าคาเดนซ่าครับตีไปติดบล็อกของพรพันธ์ครับ
ไปทักแกเจ้าเนี่ยแต่กระโดดสูงเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> สุทัศตาเชวลิมหัตถยาบำรุงสุขครับจะลงไปเสิร์ฟไทยนำ7-4ครับ นี่ครับทัดดาวนึกแจ้งชื่อเดิมในคณิษฐานะครับ
ครับ
ไปผิดตอนแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติตอนนั้นนะครับต้องเปลี่ยนชื่อเป็นทัดดาวเลยครับ
มีโอกาสของฟิลิปปินส์เองเริ่มตีเสียเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ unforced error ของพวกเขานะครับ
คือเราเสิร์ฟได้ดีเราบีบให้เขาทำ first attack หรือเป็นเสิร์ฟ ace ครับหัตถยา
เอาอะไรครับความมั่นใจในโมเมนตัมเทมาทางเราเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ
วันนี้เป็น ทีมงานเจ้าหน้าที่ ของประเทศไทยครับ
หลายคณะจากประเทศไทยจากทั้งการกีฬาจากโอลิมปิกนี่ก็ทยอยเดินทางไปนะครับ
ใช่ครับ แต่บางท่านบาง คนก็ต้องขออภัยด้วยครับใส่แมสครับจำกันยากเหมือนกันฮะ
ส่วนฟุตบอลวันนี้นี่เห็นล่าสุดนี่มีทีมงานผู้สื่อข่าวนี่เหมาลำกันไปแล้วนะครับไปชมทีมชาติไทยเย็นนี้ครับ
ครับ เราเงื่อนไขเราเยอะครับสำหรับในเกมวันนี้ครับ
ครับ ติดตามชมกันได้นะครับฟุตบอลชายไทยเย็นนี้นะครับ1 ทุ่มตรงนี่ไทยเจอกัมพูชาทางช่อง GMM 25เนี่ยนะครับ
มาดูเกมกันต่อครับไทยกับฟิลิปปินส์ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นทางฝั่งฟิลิปปินส์ครับ ยังติวกันไม่เสร็จครับ หัตถยาบำรุงสุขครับ น้องเตย ไปที่เดิมครับแต่ว่ามีอู้ไปลองแต่ก็ไม่ทันครับ
เหมือนไปกักกันเองครับทำให้จังหวะนี้เนี่ยบอลแรกรับไม่ได้นะครับฟิลิปปินส์
ดูครับระดับอกของโมลีน่าเลยครับ
คือต้องเลือกคนใดคนหนึ่งครับมาเข้าพร้อมกันแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ก็เสิร์ฟใส่ตำแหน่ง5เลย ทางหลังด้านซ้ายครับ หัตถยาไปที่เดิมครับ ยังอยู่ครับกาเดนซ่าแล้วกาเดนซ่าตีเองเก็บได้หัตถยา ยกครับทัชชุออนครับไม่มีบล็อกครับ
โอ้ โหลูกนี้ โอ้วันนี้ต้องบอกว่าการขึ้นหัวเสาของชัชชุออนครับเลือกตีเลือกช็อตได้ค่อนข้างจะ ชัวร์พอสมควรนะครับเนี่ยครับตีบิดหนีบล็อกเลยครับ
ครับ โอ้โหแล้วเขาไม่มีบล็อกมุมตรงครับให้เดลเนี่ยโผล่ไปบล็อกคนเดียวครับไม่เหลือแบบนี้ อู้หัตถยาคนเดียวนี้ไม่ต่ำกว่า5ลูกแล้วไปที่เดิมหัตถยาบำรุงสุข พยายามเอาข้ามมา กาเลนซ่า โอ้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าเอาข้ามได้ครับทางทัดดาวนึกแจ้ง
โอ้โหบอล พยายามใช้บอลเร็วนะครับแต่ทัดดาวรู้ทันพรพันธ์นะครับคือเหมือนจะเกือบขาดครับดูช็อตนี้ครับเนี่ยตามมาทันครับ
ครับ อาศัยข้อมือตีครับเกือบจะโดนกลางลูกอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ทัดดาวนึกแจ้งครับโอ้วันนี้บอล กลาง middle block ของเราทำงานได้ดีทั้งคู่ครับ ตัวจริงที่ออกไปอย่างที่ชากรก็เล่นได้ดีนะครับเขาปัดมาครับเดียว ตีใส่มือของทัดดาวเลยครับ
เขาก็ต้องอาศัยจังหวะบอลเร็วแบบนี้ให้เราตั้งตัวไม่ทันเนี่ยครับขึ้นบล็อกไม่ทันนะครับทัดดาวโดนไปปลายมือครับ
กับ เสียเหลี่ยมครับลูกนี้ ขึ้นไปคุมไม่ทันนะครับ 15ก็ต้องระวังครับฟิลิปปินส์อลิซาวาลเดสครับ เขาบอกว่ายอด follow ตาม IG นี่เป็นหลัก3 ล้านคนนะครับ
ครับ
ติดบล็อกครับทางไมลีนครับ แม่
สไลด์มานี่น้องเพียวเรานี่มีคิดอยู่ไงนะครับถ้าลงนี่ก็เกี่ยวไม่ทันครับ
ใช่ครับ
ดูครับสไลด์มารอครับเนี่ยครับ อึ๊บนิดเดียวครับ
ถ้าเป็นเราเล่นๆก็บอกว่าเส้นนี่ตีด้วยมือเลยครับ
ครับ
พรพันธ์ กัปตันทีมครับ ยกมาบอลแรกสวยฟิลิปปินส์แล้วมาที่บีทับกลางครับ
ลูกนี้เขาเน้นเลยครับแล้วทับมานี่เรียกว่าโล่งๆเลยครับจังหวะบล็อกตกแล้วด้วยนะครับ
นี่เรียกบีหลังบีเดย์ครับ
เนี่ยครับ โอ้โหบล็อกตกก็เรียบร้อยครับมีช่องให้ตีนะครับ
บล็อกเราไปเลือกที่จะจับเดียวครับ นี่ครับอลิซาวาลเดสครับหมายเลข15ไม่ดีเท่าไหร่เสิร์ฟแต่แล้วก็มาแล้วอย่างนี้ครับลืมไปว่าฉันอยู่ด้านหลังหรือเปล่าครับชัชชุออน แม่ยังเข้าใจว่าชัชชุออนอยู่หัวเสาครับ
มัวแต่ไปบล็อกคนอื่นครับชัชชุอรสอดขึ้นมาครับออกข้างนอกพุ่งเข้ามาตีลูกนี้นี่ ฝังดีเหลือเกินครับ
แต่หัวเสาเราก็ที่มาแล้วก็น่ากลัวครับอัชราพรคงยศครับ
ไม่ง่ายครับฟิลิปปินส์
บอลแรกลึกแต่ว่าเดียวมาติดบล็อกไทย ยกอีกครั้งหนึ่งเดียว โอ้โหทำเหนียวครับทีมไทยครับสุชตาข้ามแล้ว ยกมาหัวเสาตีลูกนี้ติดบล็อกแล้วลงครับมาไม่ทันครับสุชตาไพโรจน์ครับ
โอ้พยายามจะขุดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวบอลน่ะมันปริ้นลงมานะครับดูครับ จังหวะฉลับบล็อกเนี่ยแล้วมันเล่นยากครับบอลมันม้วนลงก่อนนะครับ
นี่ ไปโดนมือของทางทัดดาวครับเป็นบล็อกในครับเขาตีแล้วเปลี่ยนคนเสิร์ฟครับ นี่ครับลิลี่เมนเนสครับ193เซน185เซนติเมตรครับ เดี๋ยวขออภัยครับขอ193ครับ193เซนติเมตรครับ
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับเล่นบาสสบาย
โอ้ มีจ้าจ้าคนนะอาวุธหนักเลยนะครับถ้าวนมาแดนหน้าพร้อมกันนี่
ครับ มีเล่นบล็อกของเขาแต่ละคนนี่ แล้วยกทับนี่ครับทับเอกลูกนี้ครับสุทัศตาเชื้อวลิมครับ
คือปีนี้ผลงานในลีกโดดเด่นมากนะครับ สุทัศตาเนี่ย แจ้งเกิดเต็มๆครับโอ้โหลูกนี้ขึ้นเนี่ยใส่เต็มไม้เต็มมือเหลือเกินครับ วาลเดสบอกไม่ไหวครับ
ทัดดาว นี่ครับก็บรรดาแฟนๆลูกยางก็เรียกร้องครับอยากให้ ทีมไทยได้ใส่เสื้อแขนกุดบ้างครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยครับทางผู้สนับสนุนก็จัดให้ครับ
จนได้นะครับ คือในบางครั้งอาจจะดูเรื่องภาษาการนักกีฬาเนี่ยชอบดึงแขนจริงมันเป็นปกตินะครับ
จริงๆมันเป็นบุคลิกของเขาแหละครับต่อให้เสื้อแขนกุดเขาก็ดึงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ คราวนี้จัดให้ครับ
ปัญหาคือตอนนี้ไม่มีอะไรจะดึงเนี่ยครับปัญหา
<laughs>
มันก็จะเคยมือครับ
ครับ
ไมลีนตีทัดบล็อกครับ โดนสุทัตตากับหัตถยาครับ รู้เหลี่ยมอยู่แล้วครับไมลีน เรา นี่ครับต้องเราขึ้นเนี่ยครับสุทัตตาไปลอยก่อนที่แพทจะตีครับ
แล้วพอขึ้นซ้ายเนี่ยเอาจริงมือซ้ายดักยากเลยครับ
ใช่ครับ
แบบตัวบล็อกครับ
8-16ครับเป็นเกมเสิร์ฟของฟิลิปปินส์ไมลินอู้ไปเร่งจังหวะไปหน่อยครับไมลิน
คือวันนี้ไมลีนเนี่ยเกมเสิร์ฟของเธอเองเนี่ยไม่เร่งก็เรียกว่าโยนลึกนะครับ
ใช่ครับ
แล้วพลาดเยอะครับ
แล้วออกแล้วครับไมลิน เหมือนเปลี่ยน ทีมไทยก็เปลี่ยนครับ
วิภาวีสีทองบ้างครับ
แล้วดูว่าใครจะลงไปเซตครับสิริมามานกิจจะได้โอกาสเล่นหรือเปล่าครับ นี่ครับมาแล้วครับ23ครับสิริมามานกิจครับ
มาแล้วครับ เปลี่ยนตัวต้องเช็คให้ดีนะครับหลายๆรายการระดับโลกก็มีเปลี่ยนพลาดมาแล้วครับหลงตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ ต้องจับคู่เปลี่ยนนะครับ แล้วลงไปเสิร์ฟเลยครับสิริมามานกิจ
เช็ค position กันด้วยนะครับยืนผิดนี่ก็โดนนะครับ
9 เดียวครับ9 เดียวเป็นผลตอนถึงคะแนนครับ
ครับ
เดี๋ยวดูวิภาวีสีทองครับ นี่ก็ติดทีมชาติชุดใหญ่มาหลายทัวร์นาเมนต์แล้วครับ ตัวจริงมั่งสำรองมั่งสลับกันไปครับวิภาวีสีทอง สิริมาครับ โอ้โหเสิร์ฟดีด้วยสิริมาต้องแก้ไขจ้าจ้า ดูว่าไทยมามุกไหนครับสิริมาหัวเสาครับนี่ครับสุทัตตาเชื้อวุลินครับ
อลิซาวาลเดสบอกแต่ละลูกครับจะรับยังไงครับเพราะจี้ที่ตัวตลอดนะครับดูครับสุทัตตาเนี่ยยัดเข้าตัวเลยครับ
เสิร์ฟต่อครับสิริมามานกิจ นครราชสีมาคิวมินซีครับเพื่อนร่วมทีมของไมลีนนะครับ ยกมา โอ้เอาแค่ข้ามโอ้โหโอกาสอย่างนี้เป็นของไทยแน่ครับแล้วมาแล้วครับวิภาวีสีทองยังไม่เต็มมือวิภาวี
โอ้โหแต่เขาสวนกลับมาลูกนี้ครับ
โตเลนติโน่ครับ
ตี cross court แล้วเสียบลงไปลูกนี้
ต้องตีให้หนักขึ้นครับทางวิภาวีครับน่าเสียดายครับ
ไม่ไหวครับ โอ้แล้วจังหวะที่ทางด้านของสุภัตตาแกทิ้งตัวไปทางซ้ายเลยด้วยนะครับแต่บอลมันย้อนครับ
ใช่ครับ บล็อกห่างเลยครับเมื่อสักครู่นี้ของไทย เอาครับเขาไล่มา9-18เสิร์ฟโดยโมริน่า บอลแรกสวย แล้ว3 เมตรโอ้โหตีใต้บอลครับชัชชุออน
สะกิดปลายมือนะครับเหลี่ยมวิถีไม่ดีครับ
เดี๋ยวต้องปรับจูนกันกับตัวเซตตัวใหม่หน่อยครับชัชชุออน
เหมือนสิริมาแกเซตขาดไปหน่อยน้ำหนักนะครับ
ครับ นี่เป็นเซตเตอร์สำรองนะครับของฟิลิปปินส์ครับหมายเลข32ไอริสโตเลนาตา วิภาวี แล้ววิภาวีตีติดบล็อกครับ วิภาวีเอาข้ามโอ้ฟิลิปปินส์ แล้วจ้าจ้าแม่มาไม่ทันครับจ้าจ้าเขาตีเป็นคะแนนครับ
เอาครับวาลเดสหลังจากที่ไปรับอยู่นานครับขอทำแต้มบ้างแล้วกันครับ
โอ้ย เดี๋ยวดูครับนี่ตอนนี้จังหวะที่เราเปลี่ยนเอาผู้เล่นชุด2ลงมาบ้างเนี่ยมันทำให้จังหวะ
โอ้
เกมมันเสียหรือเปล่าครับ
เมื่อสักครู่นี่บุ๋มบิ๋มชัชชุออนเนี่ยพยายามจะเซฟให้ทีมแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไหวครับลูกตีของวาลเดสมันแรงจริงนะครับ
ครับ โอเดน่าเสิร์ฟต่อครับ11-18บอลแรกสวยแม่แต่จังหวะนี่ครับต้องให้เขาครับหัตถยาวันนี้ครับ
วันของเธอเลยครับน้องเตยครับ
เนี่ยจังหวะเหมือนจะผิดแล้วนะครับแต่ว่าโอ้ยเนี่ยภาพช้าก็ไปรอเราเลยครับ
รีเพย์ไปเร็วเหลือเกินครับ ก็คืออย่างที่บอกสิริมาลงมาน้ำหนักมืออาจจะยังขาดอยู่นิดนึงนะครับ
ใช่ครับ เอาครับดูเกมเสิร์ฟของสุทัศตาเชื้อบุหลิม 19-11 บอลแรกเขาดีครับแล้วก็ไปที่นี่การพยายามจะหยอดเป็นส่วนใหญ่ครับฟิลิปปินส์ช่วงหลังแล้วตีลูกนี้ครับชัชชุออน เก็บได้ ต้องแก้ไขครับมาเดส
มาแล้วครับ
ยกมาโค้งหลังวิภาวี เอากลับมาได้ แต่ไม่ดีพอที่เข้าสนามครับ แต่มุมกล้องเนี่ยเอาเรื่องพอสมควรนะ
ตัดสลับจนงงครับเรานะครับดูสิริมาครับโค้งมาให้นี่โอ้โหแต่ว่าตีดีครับน้ำหนักดีด้วยครับ ตียัดไปเลยนะครับที่ทางด้านโมลีน่าแล้วก็เอาไม่อยู่จริงๆครับสำหรับบอลแรกของเขานะครับ
เอราโด
จะไปหนักทางไมลีนซึ่งวันนี้ไมลีนเนี่ยฟอร์มไม่ดีนะครับ
ใช่ครับ และที่สำคัญตอนนี้ไมลีนออกไปแล้วด้วยครับ
ใช่ครับ
สุทัศตา ฉลับเน็ต ยกมาตีลูกนี้ครับก็โหดไปนิดนึงครับ ชัชชุออนติดบล็อก วิภาวีครับ แหมยืนหอกให้เพื่อนหรือเปล่า เขาก็แค่ข้ามก่อนครับฟิลิปปินส์ วิภาวี
โอ้โห
ดูจ้าจ้าด้วยครับแม่
คือจังหวะบล็อกเนี่ยมือยังไม่ชิดเน็ตนะครับ
ครับ
บอลก็เลยติดแล้วรูดลงไปครับเนี่ยครับยังไม่ทันชิดครับ เสียจังหวะไปเองครับ
นี่ครับ ก็วิภาวีเองก็ลงสนามแบกรับความกดดันไว้พอสมควรครับ โอ้ยไปเร่งตัวเองมากไปหน่อยครับสุทัตตาเชลลิน
จริงๆไล่ๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะจบเซตนี้อยู่แล้วครับ ก็ถือว่า
1-1ตอนนี้เราก็ยังได้เปรียบครับ
ฟอร์มโดยรวมถึงเซต2นี้เราก็ยังดูดีกว่านะครับ
ใช่ครับ เมเนส จาจ้าครับ ไปที่ชัชชุออน แล้วชัชชุออนหยอดแม่ไม่ข้ามเน็ตครับ
โอ้ลูกนี้คือหลอกหายแล้วครับแต่จังหวะของตัวเองอ่ะมันขาดไปเองครับน้ำหนักของชัชชุอรโมกศรีครับ
ใช่ครับ คนที่ใจหายมากกว่าคือโตเลนติโน่นะครับเนี่ยก็หล่นแล้วครับ
คือถ้าผ่านเนี่ยไปแน่ครับ
ครับ จ้าจ้า จ้าจ้าเซียนซานดิอาโก โอ้จ้าจ้าวันนี้ก็ไม่ดีครับเสิร์ฟติดเน็ตหลายครั้งแล้วครับจ้าจ้า
แฟนๆชาวไทยเฮฮาเลยครับ
ชั่วโมงนี้เวลานี้ครับใครเจอกับทีมไทยก็กดดันพอสมควรแล้วครับ
ครับ
หัตถยา เดย์ครับวันนี้ โยกมาบอลสั้นไม่ผ่านอีกแล้วครับติดบล็อกครับ สูงก็ไม่กลัวครับ193เซนติเมตรครับ
ก็ สูงแต่ว่าจังหวะไม่ลงนะครับพอเพื่อนเซตมาแต่บอลตกตียากนะครับ
ครับ คนตีใน193ครับ
เมเนเซส
โอ้ยเอสครับ
โอ้โห
แม่
ไปประมาทครับ
ทำอะไรก็ดีครับทีมไทยตอนนี้
คือฟิลิปปินส์เนี่ยไปดักนะครับกะว่ารับมาแล้วลุกเลยครับ
ครับ
ถลำมาหมดครับเจอเสิร์ฟท้ายคอร์ดเข้าไปครับ
จะทำ first attack ให้ได้ครับลุกเร็ว หัตถยาเสิร์ฟแบบนี้หลายครั้งครับเป็น set point ครับ ยกมาให้ที่หัวเสาตีติดบล็อกยังเก็บได้ฟิลิปปินส์ ยกไปที่โค้งหลังตีโอ้ยยังเก็บได้ครับทีมไทยโอชนกันครับสิริมา
โอ้โหนี่
แม่ลงไหมยังเล่นอยู่ครับยังข้าม
ยังไม่ตายครับ โอ้เฮเกอร์ครับเอาสักทีครับ
วิภาวีตีโอ้ยไม่ใช่แหลบมือครับ
ก่อนจะกดได้นะครับ
ครับ
25-13 เซต2ครับ ไทยนำไป2-0 เซตครับแม้จะเปลี่ยนผู้เล่นชุด2มาแต่ก็